ทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติได้จัดงานวันรณรงค์การดำเนินงานด้านทุ่นระเบิดสากลประจำปี 2568 พลเอกศักดิ์สิทธิ์แสงชนินผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยเป็นประธานในงานวันรณรงค์การดำเนินงานด้านทุ่นระเบิดสากลประจำปี 2568 ของประเทศไทย โดยมีกิจกรรมสำคัญได้แก่การมอบหนังสือส่งมอบและประกาศรับรองพื้นที่ปลอดภัยให้กับจังหวัดสระแก้ว การมอบรางวัลการประกวดวาดภาพระบายสี การจัดบูธนิทรรศการเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงอันตรายจากทุ่นระเบิดการแจ้งเตือนและให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายของทุ่นระเบิด การจัดแสดงเครื่องมือและยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน การมอบถุงยางชีพ ขาเทียม รถโยก และเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้พิการซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยทุ่นระเบิด การมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่หน่วยงานที่สนับสนุนการจัดกิจกรรม รวมทั้งสาธิตการปฏิบัติงานของหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติมุ่งมั่นพร้อมที่จะดำเนินการในทุกด้านเพื่อทำให้พื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิดที่ตกค้างกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยและส่งมอบคืนให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึง โดยจะดำเนินการสำรวจและเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลให้หมดไปจากประเทศไทยตามระยะเวลาที่กำหนดไว้โดยเร็ว
ในปัจจุบันนี้ยังเหลือพื้นที่อีกประมาณ 15 ล้านตารางเมตรนะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ประมาณ 6 จังหวัด 15 อำเภอนะครับ ซึ่งก็เป็นความท้าทายที่สูงมากนะครับของศูนย์บริการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ที่จะดำเนินการให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นศูนย์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมได้แจ้งในรายงานในตอนเปิดงานไปแล้วว่า ภารกิจการบริการทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นภารกิจที่มีความสำคัญและยากนะครับ ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่สามารถดำเนินการได้โดยประเทศเดียว เพราะนั้นยังต้องอาศัยความร่วมมือยังต้องอาศัยการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งในและนอกประเทศนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในพันธกิจที่เรามีอยู่ 5 ประการเนี่ยพันธกิจที่มีความสำคัญยิ่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการเก็บกู้ก็คือ การให้ความรู้ และการแจ้งเตือนถึงภัยอันตรายต่างๆ ต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อันตราย นอกจากนั้นแล้วการให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่เป็นเหยื่อจาก วัตถุระเบิดก็ยังคงดำเนินการต่ออย่างเข้มข้นนะครับ